This is ราชดำเนิน
Introducing our referee on stage, Mister Paitoon Gop Klang. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, twenty-eight years of age. He stands one hundred eighty centimeters tall and weighed in one hundred fifty-four pounds. He holds a record of one hundred sixty-one wins, thirty losses, and two draw. He is a former two-division Lumpinee Stadium champion and former W B C Muay Thai World Champion and former One Championship World Champion. Representing Ubon Ratchathani Province, Thailand. Let's hear it for เพชรมรกต เพชรยินดี Academy. And his opponent fighting out of the blue corner, twenty-two years of age. He stands one hundred eighty centimeters tall and weighing one hundred fifty-three point eight pounds. He holds a record of seventy-five wins, twenty losses, and one draw. He is R W S twenty twenty-two Welterweight World Champion and former Rajadamnern Stadium Champion, representing Tak Province, Thailand. Let's hear it for Shadow Singh Mawynn.
ตื่นเต้นระทึกใจครับไม่ว่าใครก็ต้องดูแล้วครับคู่นี้ครับ โอ้คู่เดือดนรกแตกใครน็อกใครครับเปิดหัว คู่ที่สองกรุ๊ปบีครับในรุ่นซุปเปอร์เวลเตอร์เวทรุ่นนี้ครับของใหญ่ของดีระดับโลกเพียบครับ
เอาครับยังอยู่ใน Group of Death เหมือนเดิมครับ
อืม
โอ้ดีทุกคนครับไม่รู้จะเลือกใครครับเอาครับ เดินเข้าหาก่อนครับทางด้านเพชรมรกตครับ ถีบมาชาโด บังได้ครับแข้งซ้ายของเพชรมรกตคืนเป็นแข้งขวาไปครับชาโด
เอาละครับสนุกแล้วครับซ้ายกับขวาครับรุ่นพี่จากอุบลครับเปิดเกมเดินชนทักทายขู่รุ่นน้องครับแต่ว่าชาโดไม่กลัวครับไม่หนีไม่ถอยปักหลักวางแข้งซ้ายสู้เลย
ถีบซ้ายมาเตะซ้ายครับบล็อกได้ครับชาโดเตะขวาขึ้นไปครับก็ยังบังไว้ได้เช่นเดียวกันครับ โอหมัดซ้ายแม่นครับทางด้านเพชรมรกต
ดูครับชาโดเองก็มีเทรนเนอร์หมัดอดีตแชมป์โลกอย่างเด่นเก้าแสนครับเพราะฉะนั้นการต่อยหมัดไม่เป็นรองครับในซีซั่นที่แล้วนี่พัฒนาให้เห็นครับ
จังหวะรวบมาคีบตีครับเสียบคืนครับ เป็นมวยที่อาวุธนี่ต้องบอกว่า อาจจะคนละอย่างคนละทรงกันครับแต่มาถึงตรงนี้ครับใส่กันได้หมดครับ
อืม เอาครับเพชรมรกตกระแทกขวาไปครับขยับซ้ายเตะแขนชาโดไม่ยอมเตะคืนครับติดบังเพชรมรกตขยับเดินเอาแล้วครับลูกเก่งลูกถนัดจับในปั้มตีได้ไหมขึ้นคอแล้วได้ตีโดนบิดเมื่อกี้ครับแม่ ตีได้แต่โดนบิดครับแต่ว่ากรรมการส่งสัญญาณบอกว่าไม่ได้ครับแบบนี้เคลียร์ขาหรือเปล่า
แม่รออยู่แล้วครับโอ้แต่กรรมการเตือนครับ ไม่เป็นไรครับเตะซ้ายมาบล็อกได้ครับ ชาโดถีบไว้ก่อนหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวาดึงหลบสวยครับเพชรมรกต
ดูครับ แข้งขวาชาโดครับรุ่นเก่ารุ่นใหญ่กับรุ่นใหม่ที่กำลังมาครับแข้งขวาชาโดเพชรมรกตมาซ้ายไปเอาไม่ยอมแล้วครับพี่กับน้องครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
เอาสิครับพับในถีไปก่อนครับโอ้ต้องบอกว่าอยู่ในเกมที่บีบหัวใจทั้งคู่ครับ เคาะมาขยับเคาะไปก่อนครับทิ้งโอ้แทงซ้ายครับเต็มลำตัว
เอาครับดูวงในศอกเพชรมรกตมาครับกรรมการไพฑูรย์เบรกเกมมันติดเชือกครับ ออกมาอยู่ห่างๆจะได้ออกอาวุธกันถนัดถนัดครับเน้นแข้งซ้ายกับขวาครับอาวุธยาวๆ
เอาครับเตะตัดล่างครับโดนหมัดซ้ายของเพชรมรกตครับชาโด ถีบซ้ายมาถีบคืนเกี่ยวแล้วโยนเข่าโอ้โหเอาครับ
เข่าลอย โอ้ยศอกซ้ายไปสิเอาไม่ยอมครับชาโด
สับศอกคืน
เพชรมรกตใช้ประสบการณ์ของตัวเองแล้วครับในการ เผชิญกับสังเวียนระดับโลกครับวันนี้ครับเปิดเกมลุยเลยครับเพราะรู้ดีอยู่แล้วว่าชาโดประเภทเครื่องร้อนช้าแต่วันนี้ชาโดออกสตาร์ทได้ดีกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาครับแชมป์
อืมต้องไปแก้ไขมาแล้วแหละครับซึ่งโอ้ยมาซ้ายครับเตะซ้ายครับหมัดขวาขึ้นไปครับชาโดเดินบ้างครับเตะขวา
โอ้โห ขวาไปสิเอา หมัดซ้ายเอา
เอาครับบวกกันเลย
แลกหมัดกันโยนเข่าโอ้โห
โอ้นี่ครับอาวุธเห็นทุกอย่างครับหมัดเท้าเข่าศอกครับตีครับเพชรมรกต
โอ้โหเหลืออีกสิบวินาทีตรงนี้ครับต้องบอกว่าเป็นกำลังจะเป็นสามนาทีที่ต้องบอกว่าล้ำค่าเหลือเกินครับใครไม่ได้ดูนี่ต้องบอกว่าเสียดายแย่ครับเอาหมัดซ้ายกับแข้งขวาแลกกันคนละที
โอ้โหเนี่ยหลอกต่อยสวยครับเจอแข้งขวาขึ้นไปครับ
เอาเอาไปไปสิเอา
โอ้แล้วก็หมดยกแรกครับ
โอ้โห สุดจริงๆครับคู่ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นคู่หยุดโลกครับ
โอ้รุ่นนี้ครับอย่างที่บอกครับ
โอ้โห
ดีทุกคู่ครับวันนี้อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดครับ
โอ้โหดูครับบรรยากาศที่มุมบรรยากาศที่ขอบเวทีต้องเรียกกันว่าบ้านของ Muay Thai นี่คุกรุ่นด้วยอุณหภูมิที่ร้อนระอุครับแชมป์
นี่ครับคะแนนออกมาครับเพชรมรกตครับเป็นฝ่ายชนะไปในยกแรกครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับยกนี้ชาโดอยู่ไม่ได้ครับต้องออกมาเดินครับ
เอา บวกแล้ว บวกแล้วครับแล้วครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ชาโดมีคะแนนตามหลังครับแชมป์
นี่ครับเตะขวาอูดเพชรมรกตแกก็เดินสู้ครับตั้งแขนวงในตีครับชาโด
อี เอาศอกมาดิ
สับศอก ดันไปแล้วตีซ้ายครับชาโด
เอา ว่าคู่นี้ครับสู้กันด้วยศักดิ์ศรีครับคนหนึ่งสู้เพื่อแม่คนหนึ่งสู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อลูกครับเอาดูครับเพชรมรกตเตะซ้ายจับในชาโดพยายามจะล็อกแล้วเตะคืนครับ
ขึ้นคอครับขึ้นได้ไหมครับขึ้นไม่ได้ก็ตีไปก่อนครับเพชรมรกตครับชาโด พยายามที่จะตีคืนแล้วสับศอกครับยังครับแยกมาก่อน เดินขยับมาเกี่ยวแล้วคืนด้วยโอ้แข้งซ้าย
โอ้โห แม่ชาโดเองพยายามจะจามศอกบวกขึ้นไปครับแต่ว่ายังไม่แม่นเอาดูวงใน วงในจังหวะล็อกจังหวะแทงครับเพชรมรกต แม่จะเด้งตีแต่ว่าชาโดแก้เหลี่ยมนี้ได้ดีครับ
ยังครับยังใกล้เคียงกันอยู่ครับเตะซ้ายมาหมัดซ้ายคืนครับโอ้โหแทงซ้ายครับ จังหวะชาโดโดนเข้าไป ดันพยายามที่จะขึ้นคอแล้วตีซ้ายครับเพชรมรกตครับ ชาโด ล็อกลากลงมาทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่ที่ออกอาวุธกันสนุกมากๆครับคู่นี้ครับนี่ครับแทงซ้ายออกไม่หยุดชาโดพยายามล็อกครับเสียบซ้ายคืน เพชรมรกตโอ้โหศอกซ้ายชาโดเกือบไปครับ
อืมน่ากลัวครับจังหวะสับศอกครับแต่ตอนนี้นี่ต้องมีอะไรสักอย่างครับเป็นจุดเปลี่ยนครับ
อ๋อต่อยท้องเอา
โอ้ต่อยท้องได้ครับเจอสับศอกคืนตีครับเอาครับชาโด
ว่าเกมอาวุธนี่ดูทันกันแต่ว่าจังหวะสุดท้ายจังหวะจบจังหวะจากดูว่าเพชรมรกตจะเหลื่อมนิดๆแล้วครับแบบนี้ครับแต่ว่าชาโดไม่สนครับเอาความหนักเข้าไป เดินขยับครับแข้งขวาเตะพับในพับในย้ำไปอีกทีหนึ่ง
หมัดขวาครับเตะขวาครับเอาครับยัดไป เตะตัดล่างหมัดคืนมาครับตีเข่าขึ้นมาตีเอาครับชาโดครับก็พยายามที่จะเปิดเกมสู้เลยครับ
โอ้โห โอ้โหเป็นคู่คุณภาพจริงๆครับมาถึงตรงนี้ยังไม่มีใครหยุดครับดูครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าเสียบเข้าไปต่อกันเข้าไปครับ
โอ้จังหวะเด้งตีคืนครับชาโด เอาครับ เพชรมรกตดึงหลบ
ยิงไป
เตะตัดล่างครับชาโดยังสืบเท้าลึกไม่พอครับถีบไปก่อน
เอาครับเดินต่อครับชาโดแข้งขวาติดบังครับถีบนำไปเพชรมรกตตั้งรับชาโดต่อยท้องครับเอาดูในจังหวะนี้ครับเพชรมรกตตีซ้ายชาโดพยายามเลื้อยมาครับแทงซ้ายคืนหมุนหมุนแล้วตีซ้ายตีซ้ายแปะไปครับเพชรมรกตตีคืน
โอ้นี่ครับ สุดๆครับคู่นี้ครับ ขยับเดินต่อเตะขวาหลุดเจอแข้งซ้ายครับของเพชรมรกตครับ รออยู่แล้วครับดูการตั้งการครับมั่นอกมั่นใจแล้วเตะขวาครับก่อนจากดอกสุดท้าย
โอ้โห สองยกก็ยังมันเหมือนเดิมครับนี่แหละครับ Group of Death ครับซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับเรากำลังเฟ้นหานัก Muay Thai ที่ดีที่สุดในโลกครับในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์
เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อครับสองยกผ่านพ้นไปครับกำลังจะขึ้น ยกที่สามครับ ต้องบอกว่าทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับแล้วคะแนนยกที่ผ่านมาคิดเห็นกันอย่างไรซึ่งเรามีการเปิดเผยครับนี่ครับคะแนนออกมาบางติ๊บ
อ้าวคะแนนแบบนี้สนุกชิงดำครับสองต่อหนึ่งเสียงชาโดชนะเท่ากับคะแนนเสมอกันที่สิบเก้าต่อสิบเก้า สองเสียงเพชรมรกตชนะยี่สิบต่อสิบแปด หนึ่งเสียงเสียงส่วนมากเสมอกันชิงดำ
โอ้ไปหมุนอะไรอย่างนั้นครับเตะขวาครับชาโดเพชรมรกตเดินเร็วขึ้นครับตี ตีครับชาโดตีคืนล็อกมาเสียบซ้ายครับโอ้เอาครับล็อกมาตีกระชากมาตีซ้ายครับ
โอ้โห โอ้โห เอาความแข็งแกร่งใครแข็งกว่าใครเหนียวกว่าเพชรมรกตขวางชาโดไม่สนครับขวางได้ขวางไปผมจะล็อกกับพี่ผมขอล็อกหน่อยได้ไหม
เอาสิครับยกนี้ชาโดเครื่องติดแล้วเหมือนกันครับ ไปต่อเตะขวาครับขวาอีกทีครับเพชรมรกตเดินเข้ามาล็อกวงใน ล็อกแล้วยังไงครับตีโอ้โหเพชรมรกต
โอ้โหเกมแบบนี้ครับแม่เป็นไปได้ทั้งหมดครับแข้งขวาชาโดติดบังเพชรมรกตครับดึงจังหวะสองแม่พยายามพยายามเจ้าจังหวะหลุดครับแต่ว่าไม่ได้ครับแต่ชาโดอีกจังหวะหนึ่ง
โอ้เอาครับหลุดหลุดหลวมไม่ได้ครับเตะขวาครับชาโด ขยับเดินเพชรมรกตออกมาตั้งรับครับ ยังไม่เตะครับดึงหลบได้ครับเตะขวาขึ้นไปก็โดนไปปลายแข้ง
เอาแล้วเกมตรงนี้นี่ค่อนข้างบีบครับอาวุธออกไม่หยุดก็จริงแต่ว่าเน้นแล้วก็รัดกุมกันมากขึ้นครับแข้งขวาสองแข้งว่าติดบังแต่ก็ได้เห็นเพชรมรกตเตะหลุดครับอ้าว แบบนี้เสียหายหรือเปล่าครับแชมป์
โอ้ เอาครับกินเปล่าครับแข้งกินเปล่าของชาโด เตะซ้ายชักจะไม่ขึ้นครับเพชรมรกตเตะหลุดไปชาโดซ้ายมาขวาคืน
เอาละครับว่าต้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วครับแบบนี้ ต้นต้นชาโดออกมานาทีแรกนี่เน้นแข้งขวาครับเพชรมรกตนี่ตั้งรับแต่ว่าตอนนี้ครับยังคงตั้งรับเหมือนเดิมครับเพชรมรกต
โอ้ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ครับ
เออ
ส่วนชาโดแกก็ไม่ได้ถอยเลยครับแล้วก็ไม่ได้เดินเลยครับปักหลักครับรอชิงจังหวะครับขยับเตะขวาขวาอีกทีครับ
โอ้โห นาทีสุดท้ายนะครับ นาทีเดียวนาทีนี้เป็นของใครต้องบอกว่าสำคัญมากๆครับ แข้งซ้ายเพชรมรกตแข้งขวาชาโดเอาครับทีต่อที ไม่มีใครยอมครับทุกสองคนที่พยายามจะประคองจังหวะสุดท้ายไม่ให้เสียเปรียบครับ
โอ้เอาครับขึ้นคอตีซ้ายครับชาโดเพชรมรกตตีขึ้นตีมาครับโอ้โห
เสียบเอา โอ้โหบีบหัวใจครับ รักใครเชียร์ใครก็ต้องเทใจให้คนนั้นครับแบบนี้ครับเอาเขากับเขาเสียบกันไปตรงใจกันครับ
เอาครับมั่นอกมั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้
โยก
โห
มีอีกสักแข้งไหมครับแข้งขวาครับบล็อกได้ครับเพชรมรกต
เอาละครับ เอาครับเหลืออีกยี่สิบวินาที ชาโดแข้งขวาไม่ถึงเพชรมรกตซ้ายเอาละครับมา ยกนี้นี่เสียงแตกครับต้นยกเพชรมรกตขยันครับและทำได้เห็นเพชรมรกตเองตั้งรับครับมีลูกโต้แต่ว่าออกลูกหลุดไปครับแต่ว่า มาถึงตรงนี้ครับออกไหนไม่รู้ครับอ้าวเดี๋ยวมีคนทะเลาะกันแน่ครับแบบนี้
โอ้นี่ครับแต่ที่แน่ๆคืออย่างที่บอกครับใส่กันเต็มที่ครับมันหยดติ่งสุดท้ายเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับ
ยอดครับนี่คือภาพความสวยงามครับ เกิดขึ้นที่บ้านของ Muay Thai สนามมวยเวทีราชดำเนินกับ RWS Rajadamnern World Series ครับ
ดูจังหวะภาพช้าครับเสียบมาครับของเพชรมรกตครับนี่ครับต่อยซ้ายครับบวกหมัดคืนครับแต่มีแกว่งครับชาโดนิดนึงครับ
ต้องบอกว่าเกมในช่วงแรกครับเพชรมรกตเป็นฝ่ายคุมเกมได้ดีครับจนกระทั่งมาถึงครึ่งทางครับ ครึ่งยกที่สองครับชาโด ปรับเกมได้ดีขึ้นมาและในยกที่สามครับก็ต้องบอกว่าเป็นยกที่ชาโดทำได้ดีครับ เดี๋ยวดูแล้วครับว่า คะแนนสองยกผ่านไปสมัครเกินเสมอกันลุ้นคะแนนยกสุดท้ายครับ แฟนมวยก็รักใครเชียร์ใครลองให้คะแนนดูครับรายการนี้ครับโปร่งใสชัดเจนเพราะระบบคะแนนกันทุกยกครับ
โอ้และที่สำคัญคือคู่นี้ต้องชื่นชมทั้งคู่ครับดูครับภาพที่เห็นมาในจังหวะช่วงท้ายปลายยกที่สามครับหลุดครับแล้วบวกสองนี่ก็ไม่โดนอีกครับของเพชรมรกตครับ หมัดขวาของชาโดครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this bout twenty-nine to twenty-eight. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, เพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่.